กราบสวัสดีครับวันนี้ก็เจอกับผมอีกแล้วนะครับผมอิฟนะครับวันนี้ก็จะมา unbox นะครับผมสั่งนะครับ สินค้าไปอีกหนึ่งชิ้นนะครับรอบนี้นะครับไม่ได้เป็นนักฟุตบอลหรืออเมริกันฟุตบอลนะครับแต่เป็นนักกอล์ฟนะครับผมนักกอล์ฟของต่างชาตินะครับ สั่งไปเป็นชิ้นส่วนเสื้อนะครับสองใบด้วยกันนะครับผม แต่แต่มีอ่าปลอวันนิดนึงนะครับ เขาการันตีว่านะครับผม Lazada การันตีว่า จะมาส่งของถึงวันที่สิบเอ็ดนะครับเมื่อวานนี้นะครับถ้าไม่ถึงวันที่สิบเอ็ดถ้าเหลือไปวันหนึ่งก็จะ เขาก็จะ ชดเชยตังให้สามสิบบาทนะครับผมเหมือนให้โบนัสไปสามสิบนะครับผม ของก็เพิ่งมาถึงวันนี้นะครับวันที่สิบสองเราก็ได้ไป สามสิบบาทนะครับซื้อของครั้งถัดไปก็เราก็ได้บวกมาอีกสามสิบบาทนะครับผมลดไปสามสิบบาท ไม่รวมคูปองนะครับผม ค่าที่เขาจัดส่งมาล่าช้านะครับปกติเขาการันตีว่าวันที่สิบเอ็ดนะครับผมมา โอเคนะครับผมร้านนี้นะผมสั่งเป็นครั้งแรกนะครับในรูปนะครับผมไม่เห็นเขาใส่ top load นะผมก็ไม่แน่ใจว่ามี top load หรือเปล่าแต่ร้านนี้นะเขาใส่ top load มาเลยนะ นี่ก็เป็นร้านใน Lazada นะครับผมเขาก็ใส่ top load มาด้วยนะเออร้านนี้แต่ร้านนี้ในรูปนะผมไม่เห็น top load นะเห็นแต่การ์ดเพียวๆไม่รู้เขาใส่ให้หรือเปล่านะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับผม ผมก็ลุ้นของมันนานมากนะแพ็คแพ็คมาก็ดีนะแต่ว่ามัน มันสกปรกอ่ะรอยมันเลอะด้านหน้ามันเลอะรอยรอยอะไรนะ ช่างมันครับผม นี่นะครับผมหกร้อย สี่สิบสามบาทนะครับผม อ่าปกตินะครับผมใบละสามร้อยห้าสิบบาทนะแต่นี้ผมใส่ส่วนลดก็เหลือหกร้อยสี่สิบสามบาทนะครับผมมา อ่านะครับผมโอ้โห โหมา bubble น้อยนะโอ้แต่เขาจะติดสกอตเทปมาแบบนี้ อ่าอย่างนี้ไม่มีอะไรแล้วนะผมมีสกอตเทปแบบนี้นะ แล้วก็มี bubble สีดำ ครับผม bubble สีดำ มี bubble สีดำนะครับ โอ้โหการโอ้โห เขาไม่ใส่ top load มาให้นะครับผมโอ้โห แล้วการ์ดมันจะเย็นหรือเปล่านะ ผมต้องมาหา top load อีกนะครับผมถึงหายากด้วยนะครับ top load นี่นะครับผม มานะครับผมมาเรามาลุ้นกันนะครับผมแต่แต่แต่นะครับผมนี่นะครับนี่เขากั้นมาแบบนี้นะ แพ็คของมาไม่ค่อยดีนะครับผมผมว่าแล้วนะไม่มี top load มาให้นะครับ พอเห็นในรูปนะครับมีแต่ซองกับมีสลิปนะครับโอ้โห การ์ดแบบนี้นะครับผมทีหลังถ้าจะขายก็ต้องใส่ top load มาให้ด้วยนะมันจะป้องกันได้ดีเลยนะ นี่สองร้านนี้นะที่ผมสั่งมาสองสามร้านนะสามร้านแล้วนะใน Shopee เขาใส่ top load มาให้หมดเลยสองร้านใน Shopee เขาใส่ top load มาให้ หนึ่งร้านลาซาด้าใส่ top load มาให้ดิแต่ร้านนี้นะครับผมไม่เคยสั่งนะนี่สั่งครั้งแรกเขาไม่ใส่ top load ให้นะครับผมอันละยี่สิบบาทเองนะครับผมใส่มาให้ นะครับทีหลังนะครับถ้าขายของแบบลายเซ็นหรือชิ้นส่วนเสื้อนะครับสมควรใส่ top load นะครับ ป้องกันการหักนะครับผมมาช่างมันครับผม สั่งมาแล้วนะครับผมใบแรกนะครับผมก็เป็น Authentic Fabric นะครับผม เอส พี Paul Casey นะครับผมเป็น Paul Casey นะครับผม ไปแล้วนะครับเป็น Paul Casey นะครับผมนี่ เขาใส่ใส่ sleeve มาให้นะ นี่ครับผมก็เป็น นี่นะครับ Richard Paul McWilliam หรือ Upper Deck Company Inc นะครับ Upper Deck นะครับเป็นของยี่ห้อ Upper Deck นะครับผมนี่ นี่ครับ Upper Deck ปี สองพันสิบสอง นะครับ เอส พี Golf นะครับผม อ่านะครับ นี่ก็เป็น Paul Casey นะครับ Congratulations นะครับ you have received a trading card with Paul Casey Tournament Worn เป็น Tournament Worn นะครับก็เหมือนกันนะครับนี่เป็น Match Worn นะครับผม อ่าถ้าเป็นบาสเกตบอลก็เป็น game worn นะครับอเมริกันฟุตบอลก็เป็น game worn นะครับผม ไอฮอกกี้ก็เป็น game worn นะครับแต่นี่ก็เป็นกอล์ฟนะครับเขาเขาก็จะเขียนว่า Tournament Worn นะครับผมก็คือแข่งในทัวร์นาเมนต์นั้นนะครับผมจริงๆเลยนะครับผมนี่ อ่านะครับ นี่นะครับผมโอ้โห ใช้ได้นะครับผมการ์ดจริงๆครับผม เป็นเสื้อนะครับที่เขาใส่นะ ใช้ได้ใช้ได้นะ เออนะครับผม ใบละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผม เหลืออยู่อย่างละหนึ่งใบนะครับเป็นปีสองพันสิบสองนะครับสิบสี่ปีที่แล้วนะครับประมาณสิบสี่ สิบสามปี เอ้ยประมาณสิบสองปีสิบสามปีนะครับที่แล้วนะครับผม คนค่าหายากอยู่นะเออ ใบที่สองนะครับก็เป็น เหมือนกันนะครับผม Authentic Fabric นะครับผม เป็น Hunter Mahan นะครับมาฮอนมาฮานนะครับผม นี่นะครับผมก็จะเป็นลายแบบนี้นะเออเป็นเสื้อ ชิ้นชิ้นส่วนเสื้อนะครับเหมือนกัน Hunter Haman Graduation นะครับ You have received a trading card with Hunter Mahan Tournament Worn นะครับ Memorabilia นะครับ The Memorabilia has been certified to use having been used in an official tournament. We hope you enjoy the piece of golf history as we continue to keep you as close as you can get it. Enjoy your memorabilia card นะครับนี่นะประมาณนี้เป็นของ Upper Deck นะครับ นะครับผม การ์ดนี้นะครับมีมันมีของ Panini Topps นะครับมีของ Leaf แล้วก็มีของ Sage มีของ Upper Deck นะครับผมแล้วก็มีอีกหลายยี่ห้อนะ นะครับผมในนี้ก็เป็นหนึ่งในยี่ห้อนะครับ Upper Deck สองพันสิบสอง เอส พี Golf นะครับผมนี่ เป็น match worn นะครับเหมือนเหมือนกับเนี่ยเหมือนกับอันนี้นะเออ อันนี้เป็น match worn นะครับผม ใบนี้ก็เป็น match worn นะครับอันนี้ก็เป็น tournament worn นะครับผมก็เหมือนกันก็ match worn นะครับ ใส่แข่งในทัวร์นาเมนต์นั้นนะครับ ข้อเสียนะครับอย่างเดียวนะครับ ข้อข้อเสียนะครับสองอย่างนะครับ ส่งช้านะครับเออส่งช้านี่อาจจะเป็นของอ่าผู้จัดส่งนะครับแต่ข้อเสียนะครับเขาไม่ใส่ top load นะครับสำคัญที่สุดนะครับสำคัญกว่า sleeve นะผมว่านะ มันกันการ์ดหักนะ เออนะครับผมการ์ดแบบนี้ด้วยนะครับผม โหโอเคนะครับผมคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผม ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใน TikTok และ YouTube ไปด้วยนะครับผม มีอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับสวัสดีสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ดีนะครับผม นี่นะครับ เย่นะครับผมแล้วเจอกันใหม่นะครับติดตามด้วยนะครับคลิปหน้าก็จะเป็นอ่านงานฟุตบอลเป็นเป็นเกมวอลนะครับผมสวัสดีครับ